อีกแล้วนะจ๊ะ อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ สามสิบแปด นะคะ วันนี้คุณป้าจะมานำเสนอคำว่าสัมมาอาชีพ รู้จักแบ่งปันกันบ้างนะจ๊ะ จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ อ่า แย่งกันทำมาหากินนะคะ บางคนก็โอ้โหหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้ สมัยนี้นะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบผูกขาดชอบยึดอำนาจยึดสิทธิของตัวเองแล้วอาณาจักรของฉันที่ทำกินของฉันใครอย่าแตะเออเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กลายเป็นปัญหาของสังคมนะคะอ่ะ เออเขาเรียกว่าในสมัยพุทธกาลทั้งหลายแหละนะคะ เขาก็เขาเรียกว่าใครอยากฆ่าไอ้ใครอยากค้าก็ค้าอ่าใครอยากไข่ขายก็ขายจริงไหมคะอ่านี่คือการให้เสรีภาพในการทำมาหากินอาชีวะนะคะมีฝีมือเขาวัดกันที่คุณภาพและฝีมือแล้วก็เลือกของมันเป็นสิทธิ์ของผู้ที่เขาจะเลือกใช้บริการนะคะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะอ่าที่เห็นแก่ตัวนะคะมันจะไม่ชอบนะคะและสมัยก่อนมันไอ้เรื่องการเห็นแก่ตัวนะคะมันมีน้อยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์มากแต่ในยุคมิตินี้นะคะเป็นอันตรายแล้วก็ไม่น่าที่พึงอภัยให้นะคะจะเห็นมีมานานแล้วนะคะอันดับแรกก็คือเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์เอ่ยกับพี่แก๊ปนะคะอ่าเห็นไหมคะโอ้โห ยอมกันไม่ได้ทับเส้นกันไม่ได้อย่ามาแย่งเนี่ยหรือก็อย่ามาแย่งช่วงเอ่อเส้นทางของฉันนะแม้แต่สายรถเมล์ก็เหมือนกันนะคะรถตรงรถตู้เอออาณาจักรอะไรกันแบบนี้นะคะต้องมีสัมปทานเขตนี้เขตนั้นถ้าเขาแบ่งเป็นสัมปทานนะคะโอเคนะมันก็ชัดเจนนะคะก็ไม่ต้องล้ำเส้นอ่าแบ่งเส้นทางกันอันนั้นก็ถูกต้องนะคะแต่ประเภทแบบว่าอ่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะแล้วก็มาจอยกันแล้วก็มาตีกันนะคะเดี๋ยวจะเหมือนกันเคสของน้ำแข็งเนี่ยนะคะ เรื่องไม่น่าจะตีกันนะคะแต่ที่คุณว่ามันน่าแปลกใจจะเป็นอะไรไปให้เขาแบ่งทำมาหากินนะคะแค่น้ำแข็งอะค่ะลูกค้าก็พอใจแล้วเจ้าไหนเขาอยากจะใช้บริการเจ้าไหนต่อเอ่อให้เขาอ่าบางทีเราก็ต้องนึกถึงสภาพสภาวะด้วยนะคะของพวกนี้นะคะมันไม่จำเป็นต้องมาผูกขาดค่ะ เพราะบางครั้งอะค่ะคุณก็ตอบสนองเขาไม่ทันเวลาไม่ทันใจนะคะอ่าเขาต้องการจะใช้อะไรก็มันเป็นทางเลือกเสรีนะคะอ่าสมัยโบราณนะคะการทำธุรกิจนะคะชอบอ่าเขาเรียกว่าแข่งพอแข่งไม่ได้นะคะก็งอแงอ่าก็ขี้แพ้ชวนตีไงประมาณนี้นะคะมีร้านอาหารเหมือนกันขายเหมือนกันนะคะล่าสุดนี่นะคะโอ้โหตบกันระนาวกันเลยนะคะโดยเฉพาะนะคะแม่ค้าที่ขายอ่า ของเหมือนกัน แต่ว่าคือไม่รู้จักเอื้ออำนวยกันคนเรานะคะทำธุรกิจการค้านะคะ สิ่งสำคัญนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่จุดว่าใครจะได้ลูกค้าใครจะเป็นอ่าของเหมือนกัน ไม่จำเป็นค่ะ ขายเหมือนกัน แต่เราสามารถเป็น partner ร่วมกันทำมาหากินได้อ่าวันนี้ของฉันเออวันนี้ของแกไม่มีอันนี้ไหมอ่าวันนี้ไม่มีนะคะมีอันนี้ช่วยช่วยเสิร์ฟช่วย support กัน มันอยู่กันอย่างเอื้ออาทรนะสิคะทำไมจะต้องเกลียดชังกันนะคะ เพราะบางทีนะคะ ของที่ลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายกัน ตีตาคนละตากันนะคะ ก็ไม่จำเป็นก็จะต้องจะเกลียดจะฆ่ากันไม่ไม่ถูกต้องนะจ๊ะอ่าสำหรับคุณป้านะ คุณป้าชอบแบบว่าไม่ชอบไปสร้างปัญหาให้ใคร สมัยก่อนก็คุณป้าก็มีเพื่อนนะคะ ก็ทำมาหากินค้าขายอยู่ใกล้อาเรียซึ่งกันและกันนะนะเขาขายกับข้าวใช่ไหมส่วนป้าก็อ่าลูกค้าก็ชอบป้าทำอาหารให้กินมากนะคะ คุณป้าก็ทำแค่วันละหม้อนะคะ หมุนเวียนเอานะคะ ไม่ไปขัดใจเขา แล้วก็ไม่ไปอ่าไปเบียดบังเขานะคะ เราก็อยู่กันง่ายเข้านะคะ แล้วก็สงบศึกได้นะคะ ส่วนเขาจะคิดกับเราดีหรือไม่ดีนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ เราอาศัยเราว่าเราทำในสิ่งที่เขาไม่มีทำนะอ่าง่ายขึ้นนะคะ มันจะได้แบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ถ้าอันมันเลี่ยงไม่ได้ว่าเป็นสินค้ามาเหมือนกันนะคะ อืมถ้าอยู่ในไกลบริเวณเดียวกันนะคะ ก็อย่าทำมาก ทำแค่พอว่าเราอ่าเรียกว่าขายได้ในจำนวนที่เราสามารถดูแลจัดสรรได้ แล้วพอมีโอกาสอ่าสมมุติของเราขายดีกว่านะคะ ก็แนะนำให้เขาไปกินร้านข้างๆนี่แหละค่ะ ถือว่าเรานะคะสร้างกัลยาณมิตรที่ดีๆให้กันและกันนะคะ ส่วนเขาจะรู้สึกดีกับเราหรือไม่รู้สึกดีกับเรานะคะ นั่นมันเป็นเวรกรรมของเขานะ มันเป็นกรรมของเขาเองตัวของเขาเอง แต่ถ้าเราอยากจะสร้างกุศลแล้วก็สร้างสิ่งที่เป็นสุขให้กับตัวเองทำอย่างที่ป้านกบอกนะคะ รับประกันได้ค่ะ มันดูแล้วมันเหมือนจะแบบว่าอ่าโลกสวยใช่ค่ะ เราต้องการโลกสวย อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วไม่มีศัตรู อยู่แล้วเป็นมิตรนี่แหละค่ะทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงต้องเลือกเดินทางออกจากชีวิตครอบครัวของท่านเอง เพราะว่าท่านรู้ไงคะว่าถ้าท่านอยู่ในอาการแบบนั้นต่อไป ท่านก็จะอยู่ในวัฏฏะสงสาร แล้วก็อยู่ในกงกรรมกงเกวียนเช่นเคย แต่ถ้าเมื่อไทยเลือกทางสันโดษมันเป็นทางที่สัจธรรมและมนุษย์ทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนทำมันให้ได้ อืม ถ้าคุณทำได้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับอานิสงส์อันนี้ก็คือหัวใจของคุณเอง มันจะรู้สึกแบบว่าอิ่มโดยที่ไม่ต้องรู้สึกอยากจะไป จะไปทางไหนก็ปลอดภัย หรือว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่คนเอื้ออาทรนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ ไม่มีปัญหาทั้งสิ้น ต่อให้ไม่มีตังค์นะคะ อ่า แค่คุณเดินไปนะคะ แต่สมมุติเป็นคุณเป็นคนมิตรภาพที่ดีมากเลยนะคะ กัลยาณมิตรถือสันโดษมากเลยนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือเพื่อพัน อ้าว วันนี้ฉันมีเครื่องมืออันนี้นะ อ่า มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฉันไม่มี ฉันไม่มีเงินนะ ฉันขอช่วยแรงแล้วกันนะ อ่า ก็เอาแรงไปช่วยเขา เสร็จแล้วเขาก็ให้เป็นอาหารกลับบ้านมา อ่า เราก็เอากับข้าวไปกินนะคะ หรือว่ากินแล้วรสชาติดี มีอะไรช่วยเหลือ เอ่อ เรามีฝีมือในการทำอาหาร เราก็แค่ไปช่วยงานช่วยทำอะไรนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าอยู่กันอย่างไม่ เพราะฉะนั้นอยู่กันอย่างเป็นสันติอะค่ะ เงินหรือมีหรือไม่มีนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของตัวเราเองต่างหากนะคะ มีมากมันก็อยากได้มาก และความอยากได้มากก็จะเป็นพิษ แล้วก็สาดผลไม้พิษไปให้คนอื่นด้วย เนี่ยเปลี่ยนสมัยนะจ๊ะ แบ่งปันได้นะคะ สัมมาอาชีวะนะคะ อาชีพอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะทำ และทำแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอาฆาตแค้นหรือริษยาอิจฉาใคร คุณก็เป็นสุขนะคะ นั่นเขาจะมีกฎเกณฑ์กติกา ให้ท่านศึกษาไปทำไมจ๊ะ ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงนะคะ อย่าไปเรียนรู้นะคะ คุณป้าก็วันนี้ก็แนะนำหนังสือดีๆ เกี่ยวกับพระธรรมศาสนา ไปฝึกฝนดูบ้างนะจ๊ะ พระธรรมศาสนานะคะ อ่า มันอาจจะฟังยากสำหรับคนหลายๆคนนะคะ ก็เพราะว่ามันยากเนี่ยแหละค่ะ มันจึงมีคุณค่า แต่ถ้ามันง่ายนะคะ ก็คนทุกคนก็คงจะมรรคผลมรรคแปดไปหมดกันแล้วจริงไหมจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นคนที่มีจิตใจสุขสบายอย่างถาวร อันนี้คือของที่ถาวรนะคะ มันเป็นอิสระที่คุณจะปลดโซ่ตรวนได้อย่างชั้นลึกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปฝึกฝนซะบ้างก็ดีนะจ๊ะ ทำวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ใจต้องการมันคือเรื่องที่คุณงามความดี เพราะว่าสิ่งที่คุณไปทำเนี่ยค่ะ คุณปูแค่เปลือกอารมณ์แล้วก็ความต้องการเปลือกภายนอก แต่ใจมันไม่ได้ต้องการ แล้วถ้าเมื่อใจมันไม่ต้องการนะคะ มันจะพยายามทำให้คุณ อ่า เรียกว่าทุกข์ไม่จบไม่สิ้นนะคะ คุณก็จะห่อเหี่ยว เมื่อใจห่อเหี่ยวนะคะ มันก็ไม่มีแรงจะทำงานทำการ หรือว่ามีความสุขใดๆ ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็อยากจะมีงานที่ดี แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ อืม เชื่อป้าเถอะนะคะ อ่า เอื้ออาทรแบ่งปันกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ <laughs>